ดีค่ะ ก็เมื่อนี้ก็จะมาชิมแกงเห็ด ฝีมือการเก็บมื้อเช้าเนาะค่ะ แซ่บสาวจันเอาใบ ใบถั่วเขียวที่ปลูก
Mama?
อะยังค่ะลูก อัดวิดีโออยู่
Do you have um razor?
ไม่มี
None at all?
อืมอืม
I
You use own one first, I go buy new one, okay? <laughs> จังหน่อยจังไหนคือจังใส่มีดโกน <laughs> ลูกชิ้นอืมไม่ไหวใจเจอลูกชิ้นเนื้อ เนื้อบ่ปลาด้วยนี่เนาะอืมชิ้นปลาเก็บเมื่อเช้านี่พี่น้อง ที่อันออกวิดีโอไปนั่นละโอ้ยปีนี้ออกหลายคักขนาดเดิมรอบหมู่บ้านอย่างเดียวนี่นะเดินอ้อมเดียวนี่นะบ่ได้ไปทั้งพุ่นเลยนะสุดยอดแซ่บยังก็ว่ายังเด้อตายก็ว่าตายเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดนะ <laughs> แต่เห็ดดินนะบ่กล้ากินบ่เคยกินแต่ว่าเห็ดเพิงเนี่ยเห็นทุกที่บ่ว่าสิเป็นประเทศไหน อืมบ่ว่าสิเป็นประเทศไหนเขาก็กินบ่ว่าสิเห็ดเพลงเห็ดเพิงเห็ดเพลงว่าซั่นบ่ว่าสิเป็นเห็ดเพิงขาลงขาลายดอกลงดอกลายกินได้เบิดนะคะ อืมแซ่บกินเลยเด้อแกงเห็ดนั่น <laughs> ปีก่อนก็กินทุกปี กินก่อนทุกปีบางคนว่าสาวจันออกเฟซบุ๊กนะโอ้ยหมาเพราะว่ากินเป็นยุติแล้วบ้างเด้ออยู่ผู้เดียวว่าซั่นอืมเคยกินทุกปีบ่ต้องระวังดอก เล่าให้ฟังตอนที่สาวจันสมัยน้อยๆเก็บเห็ดเบื่อนึกว่าเห็ดตีนช้างเห็ดตีนช้างก็คือเห็ดโคนใหญ่ๆนี่แหละอืมบ้านสันเอิ้นเห็ดตีนช้างมันเกิดอยู่ในกอไม้ไผ่บ้านกอไผ่วงเล็บกอไผ่อืมก็คือตอนนั้นเก็บไปดมไปเด้เอ๊ะมันคือขิวๆวะเจ้าของล่ะสิไปเฮ็ดเฮือนน้อยไปเล่นเฮือนน้อยกับหมู่อีกสามคนอืมกับหมู่อีกสามคนเจ้าของก็เลือกแต่ตัวงามๆใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าอืมบัดนี้ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ก็เลยด่าก็เลยเว้าเว้าว่าอีนี่อะไรนะอีจันนะว่าซั่นว่าไปหาเก็บถิ่มให้หยังเห็ดปวกใหญ่นั่นเห็ดตีนช้างนั่นเอามาพี่แกงเสร็จแล้วก็แบ่งกันว่าซั่นแกงเสร็จก็แบ่งกันว่าซั่นว่าอันน้าสาวก็เป็นน้องของแม่เนาะสมัยตะกี้แกยังบ่ตายอืมกับพี่น้องกันน่ะเต็มบ้านน่ะฉันก็เลยว่าโอ้ยอย่าแกงเถอะว่าซั่นว่าตอนนั้นยังเก้าปีสิบปีอยู่เลยนะสมัยนั้นน่ะเก้าขวบสิบขวบสมัยนั้นกำลังเล่นเฮือนน้อยอ่ะอืมเขาก็จำได้เนาะซุมื้อนี้เล่าให้ฟังกับผู้ยังก็มีผู้ตายก็มีบัดนี้กลับมาที่ใหม่กลับมาเล่าใหม่บัดนี้แหละแม่เฒ่าหนูมากูสิปิ้งว่าซั่นกูสิปิ้งเฮ็ดแจ่วว่าซั่นว่ากูบ่กินแกงดอกว่าซั่นมันเผ็ดว่าซั่นว่ากูสิเฮ็ดแจ่วว่าซั่นว่าอืมกูสิลวกผักแจ่วจิ้มผักว่าซั่นว่าแจ่วเห็ดเพิ่นน่ะนะพร้อมกับข้าวเหนียวอืมเพิ่นก็เอาไปปิ้งเอาไปย่างบัดนี้น้าสาวเออเอามาอันเฮ็ดอันมันหลายนักเลยเป็นสามตะกร้าน่ะสามตะกร้าน่ะมันออกหลายคักอืมออกหลายคักบัดนี้มามาว่ากูสิแกงกูสิซุปว่าซั่นซุปทั้งทั้งซุปเห็ดทั้งทั้งซุปเห็ดแน่แล้วก็เห็ดอันหมกเห็ดน่ะนะพี่น้องหมกเห็ดน่ะอืมถ้าเห็ดถ้าเห็ดมันหลายก็คือหมกเห็ดแล้วก็แจกพี่น้องกันจังซี่นะทั้งหมกทั้งแกงทั้งย่างอืมบัดนี้ก็บางคนก็แกงทั้งแกงทั้งกินทั้งสดบาดผู้นี้บ่กินผู้นี้บ่กินเหอะว่าซั่นมันหิวบ่กินว่าซั่นว่าว้ายมึงรู้จักของแซ่บว่าซั่นน่ะบ่กินผู้เดียวหมู่สามคนหั่นกินเบิดบ่กินผู้เดียวนี่ อ้ายลูกน้าสาวก็กิน ลูกน้าสาวก็กินเบิด ผู้เป็นสาวๆกันนะ เขาตำ ตำผือกันสมัยก่อนตำตำผือตำสาดนะ อืม บัดนี้ กินไปกินไปเด้ เหงื่อแตกออกว่าซั่นว่าอ้าวกูคือฮ้อนนะสูว่าซั่นว่า ได้ยินเขาเว้าว่ากูคือฮ้อนนะสูว่าซั่นว่า เดี๋ยวผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งถาดอ่อน หากแตกออกบัดนี้ อาเจียนออกหากแตกนะอาเจียนออก ผู้นี้ล่ะ ยังน้อยๆสุเจ้าบ่แม่นสุเจ้าเมาเฮ็ดบ่ว่าซั่นว่าเอ้ยปากเป็นไรน้อยๆนี่ซั่นเพิ่นว่านะ ปากเป็นไรน้อยๆเมาเฮ็ดคักสูนั่นซั่นว่าบัดนี้ แม่เฒ่าหนูผู้กิน ผู้กินนั่น เฮ็ดแจ่ว ป้าสูกูก็ปวดขี้ว่าซั่นว่า เพิ่นไปขี้แล้ว เพิ่นกลับมา สูว่าซั่นว่า กูขี้เป็นน้ำแม่ว่าซั่นว่าอืม บัดนี้แหละ ยายนั่นแหละ อีกคนหนึ่งห้าอีกคนหนึ่งขี้ว่าซั่นว่าสจันว่าสุเจ้านี่เบื่อเบื่อคักเบื่อเฮ็ดคักว่าซั่นปากเป็นไรนิดหน่อยนี่ปากเป็นไรว่าซั่นว่าเบื่อดอกว่าซั่นว่าเขากินกันหมดบ้านว่าซั่นว่า อันนี้ก็บ่เถียงบ่กล้าเถียงผู้ใหญ่เนาะอืมบาดนี้เอ้าผู้นั้นหักผู้นี้ ขี้แตกผู้นั้นเหงื่อออก เออ ผู้นั้นอยู่บ่เป็นบาดนี้ บาดนี้ บาดนี้อันอัน ไปตามไปตามผู้ใหญ่บ้าน อืมไปตามผู้ใหญ่บ้านอยู่ละผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ข้างหลังล่ะ ผู้ใหญ่บ้านตามผู้ใหญ่บ้านมานี่เอาเป็นกันยังสามสี่คนอวกอากอวกอากเป็นกันเบิดแล้วว่าซั่นว่า สุเจ้าเตรียมขุดดินไว้เด้อว่าซั่นว่าขุดขุดหลุมไว้เด้อว่าซั่นว่าหลุมไผหลุมมันว่าซั่นว่า นับได้ ห้าหกคนน่ะที่จำได้คือห้าหกคนน่ะ เฮ็ดหลุมเฮ็ดหลุมฝังนะ ฝังเอาพิษเห็ดออก ฝังเอาพิษเห็ดออกจากร่างกาย เหมือนเราเอาฝังทรายกบทรายเราไปตอนที่เราไปทะเลน่ะ เออแบบนั้นเลย ทางนี้ก็เลยว่า อีกคนนึงที่เขาบ่ได้กินก็นะว่า อีตัวน้อยฉันว่าฉันมาฉันว่า ถูกตำรวจจับคักว่าฉันว่ามึงเอาเห็ดเบื่อให้เขากินนี่ว่าฉันว่า ส่วนสาวจันก็ให้แล้ว ให้แล้วญาติตำรวจจับให้ บอกว่าเบื่อเห็ดเบื่อกับบ่มีไฟฟังเว้ยว่าฉันว่าเข้าใจเด้ บัดนี้ คนผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกว่า ขนาดผู้เฒ่าผู้แก่ก็ยังบ่ฟังเด็กน้อยก็พากันเห็นเห็ดก็จาวใส่โลดว่าซั่นว่าจักมันเบื่อจักมันหยัง อืม บัดนี้ก็เลยว่า เอาในกอไผ่นี่นะ แต่กี้มันกินบ่เป็นหยังเด้ ก็กินทุกปีที่ว่ากินน่ะ อืม กินทุกปีว่าซั่นว่า แต่ปีนี้มันใหญ่เป็นพิเศษว่าซั่นว่า อืม พอไปเบิ่ง มาเทียบกันเบิ่ง มันบ่แม่นพี่น้อง จักมันเป็นเห็ดหยังบุ บ้ามันคนละแบบเด้ว่ะ มันเป็นแบบที่เบื่อ อืม กิน กินไม่ได้เลย ถ้าอาเจียนออกขนาดนั้นมันเห็ดเบื่อแล้ว ก็เลยทั้งไห้ทั้งอย่างแล้วทั้งนี่ ปรากฏว่าเขาฟื้นกันหมดทุกคน อืม สาวจันกินบ่มีมารยาทบ่เป็นหยังดอกผู้ใดเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง พูดถึงเห็ดเห็ดเห็ดเบื่อเกือบฆ่าชีวิตคน เรานะเนี่ย พี่ เราจะมามีพยาน มีพยานและหลักฐาน แต่ตอนนี้ มีชีวิตอยู่ก็มี ยังไม่มีอ่ะยังอยู่ก็มี ถ้าเล่าเรื่องเห็ดเบื่อนี่นะ ตาหัว <laughs> พอตอนแรกมันบอตาหัวดอกมันไห้มัน อย่างคนตายแล้ว เสียอกเสียขวัญเบิดแล้วเด็กน้อยไหม พอฟื้นเลยก็เว้ากันเลยก็หัวบาดนี้ หากจนเราบ่มีแห้งหาก ทั้งหากทั้งเหี่ยวทั้งขี่จนบ่มีแห้งหากบ่มีแห้งขี่ หมดมือหากนะ จอยเบิดคน วันนี้แหละขุดหลุมไผ่หลุมมันพากันขุดหลุมพากันขุดหลุมชาวบ้านน่ะพากันขุดหลุม แล้วก็เอาดินถมไอ้คนฟังกับหัว ไอ้คนเคยอัน เคยเห็นเขาเบื่อเบื่อเห็ดกับหัวใส่ เอามือกับไห้เนี่ยหัวเนี่ยสารพัด เวลาเขาฟื้นมามันนั่งจมใส่กันอีกบาดนี้ก็เลยผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าเห็ดนี้ยี่ห้อนี้ตรงนี้ มันเบื่อนะ กินบ่ได้เด้อท่านว่าอืม ประกาศพร้อม ประชุมพร้อม <laughs> เป็นตาหัวแล้ว ผู้ใหญ่บ้านประชุม มีหยังเรื่องราวหยังผู้ใหญ่บ้านก็สิประชุมไง อืม เนาะมื้อหน้าเราฟังใหม่ มื้อนี้เป็น คิดได้ก็เลยมาเล่านะคะ โอเคค่ะ จบกันค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่